แม่นคันลมมานี่เจ้าไปอยู่ทางไหนลม
ไปอยู่กันเนี่ย
อ๋อคอยว่าบ่ส่งเป็นแต่ญาตินะมันต่ำอยู่
ย่านจังกะสี
เรื่องจังกะซี
ต่ำ ก็บ่มั่นใจ
เออ แบบญาติสังกะสีปลิวไป
เลย
ปลิวย้ำปลิวตกผู้เฮาบ่ได้
ถ้าว่าฝนตกแห้งก็อยู่ก็บ่เป็นนี่มันฮู
อ่ะเปิดภาพมาพี่น้องเลยเนาะ ว้าตะโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาบ้านสาวอ้วน โดยเอาก่อนอื่นกะกลับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปะรุงกันเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาง ส่งบ่าวสุกหรือว่าสาวแก้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่ะ เป็นจังไรก็เขาเบิ่งเขาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาหาสาวอ้วนเพิ่นก็อ่ะโดดพอสมควรเนาะ โดยเป็นจังไรเด้ชีวิตเป็นอยู่ของเพิ่น อ่ะ เพิ่น อยู่จังใดกินจังใดพี่น้องเอ้ยเรือนซ่านเป็นจังใดเนาะ อ่าเรื่องเดินเรื่องหยังสิได้รับเนินการต่อหรือบ่จังใดก็ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะ ลมพายุเข้าเฮือนเพิ่นนี้บ่เพลิงไปเบิดละบ่นี่ อ่าเตะฝนตกมา เท่าไรเมื่อมันแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะเข้าไปหาทางสะอ้วนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโต เฮ็ดพิสังอันนี้อ่าน้องอัน ฮะ
ละมั้ง
สบายดี
ทำ
สบายดีสบายดี
สบายด
โอ
ลูก
ี
้
สบายดีลูก
อ้าบ่ได้เห็นแต่โดนได้นี่ อ่าโดน
อืม
บ่ได้มา อ๋อเป็นจังได้ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืนจังนี่
บ่
อืม
บ่ได้ดินซุ่ม
ฝนบ่แห้ง
เลย
บ่แห้งปานใด ลมเลยสะบ่มีบ่
มี
ลมแห้งบ่
ลมแห้งลม
อ่ามันบ่ได้พัดไปบ่บ่น้ำนี่
บ่
<laughs> ตอกได้เรียบร้อยเลยเนาะ
เลย
มันยังคือเอาหัวขนาดมากายสินี่
ว่าจะขึ้นไปติดเหลื่อมใส่สังกะสีเด้
ติด
มันหัว
โอ้สังกะสีหัว
เลย
หัวหัวใช่บ่นอนบ่
อืม
เลย
อืมมันผ้าเปียกคักปานหยังได้เนาะ
เลย
คายอยู่ผลยังบ่แห้งปานใด
แม่น
ถึกหาบัดเพิ่นนอนรับคักได้
แม่นแม่น
อืม
ห้อยนึกว่ามีหยังมาคือมาเปียก <laughs> ตื่นผ้าตัวเองได้เนาะ
โดยโดยเอาขนมมาให้น้องกันนี่
อ่ะอ่ะ ผู้ชายเพิ่นแนมมึงแนมขนมมาจากกันนี่บ่
แม่นเอาลูกอ่ะ
ได้เด้อน้ำมือลูกน้ำมือ
<laughs> เอ
เอาลูก
ลูกยาก่อน
อ
ถือเนี่ย
อืมเอาแล้วนะ
เออเอาลูกอ่ะ เออ
เออ
ไอ้ใส่ใส่สู้ไม้ไปทางใดซะ
ไปลีน
โอ
ไปลีน้กันยา
เป็นอะไรครอบครัวอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าบ่
เลย
เออดีๆมีแฮง
เศร้าเบิดแล้ววันนี้
ผู้เจ็บปากนั่นก็เศร้าแล้วบ่บัดนี้นะ
เช้าแล้ว
แน่เนาะ
เฮ็ดได้ได้จังเศร้าวัน
ดีย้อนจะบอกอะไร
<laughs> เนาะเอาใส่แล้วเศร้าดิ
เลย
บ่แค่บ่
อ่า
แม่น
โอ
อื้ ม
ตะกี้น่ะบ่ได้อม
บอก
อืม มันผาดเลยเนาะ
เลย
มันผาดมัน
อ่า ครอบครัวเพิ่นก็เศร้า หายกันหมดแล้วเนาะ
แม่น
เลย
อืม เศร้าดีดีมีแห้งไปกูคนเลยดีอกดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะ
เลย
อ่าบ่ได้มาเยี่ยมมายามก็โอ้โดนพอสมควร อ่า มาวันนี้ต่างเด้อวันนี้ใบคามก็หล่นหมดเลย
เลย
มีแต่แมงขนูนได้บัดนี้เนาะ
เลย
มีบ่แม่ขนูนนี่
มี
มี
อืม
เลย
โอ้
จนได้ขายพุ่นจักบ่
เลยไปแมงขนุนใหญ่แมงขนุนนี่ยังไม่ได้ขาย
อ้าวแมงขนูนใหญ่ไปขาย
เลยแมง
กั้น
แมงขนุนดำเด้
น้ำ อ
ปานกลาง
ืม เอาแมงขนูนนี่นี่กะ ต่อยเอาส่งสิได้หลายแท้
บ่ได้ต่อยต่อยกินซื่อๆไม่ต่อยไปขาย
อ๋อ เขาบ่ซื้อบ่ไปขายนะ
ซื้อ อืม
<laughs>
เดี๋ยวประกันแมงขนุนใหญ่มันได้ขายไว้
อืม
โอ้ขนขนุนน้อยแต่มันนั่นได้ขาย
เลย
อืม
ของข่อยก็มีของเจ้าก็มีเนาะคือว่าแล้วมันหลาย
แม่นจะชุดทางมีแต่แมงขนุน
เออ
อืม ช่วงแม่งขนูนเด้ช่วงนี้เนาะ
อ๋อ อืม
บ้านมันนี่โดนหมักหมักทั่วแล้วจน มันเหี่ยนเบิดจนบ่มี
แม่ก็กินกลางคืน
แม่เขากิน
เลยเคยกระเบอไปมื้อเช้าว่าสิไปฮดแม่บ้าแต่ว่ายังบ่กินมัน
อ๋อ
มันยังคือเสียบปลูกมันบ่ใส่อัน
เลย
โอ
อื้
โหน้องออดเสียบมันใช่
มปลูกมันตามเลิน
อืม
พอขุดคูลอกเจ้ากันเนาะ
บ่ได้คุก
ขุดมันเป็นคูขวยตูนเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะ
แม่น
ขุดมันเป็นขวยตูนแล้วก็ซับใส่ พอได้อ่า
อืม
คนนั้นน่ะมกย้อนได้
<laughs>
<laughs> อ้าวคันสิขายมันก็บ่ได้เนาะ
เลย
เจ้าบ่ได้ปลูกหอบเด้ ปลูกหอบแล้วแหล้วจังพอได้ขายพร้อม อืม เป็นอะไรอะนะค่าดุดดินเพิ่นก็สมอยได้บ่หรือว่าจังใด
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
อืม
เลย
โอ
ได้แต่ดุดดิ้น
เลย
อืม
แต่ว่าบ่มีคงบ่มีแผนการหยังขึ้นมานี่ทั้งน้องอ้วนเฮาสิเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้กับที่ดินนี่
ปะไว้แบบนี้นะ
ป้าแบบนี้เลย
เลย
นึกว่าทั้งน้องอ้วนเฮาสิได้ดำนาต่อซะแล้ว
เลย
<laughs> มันสูงเนาะ
เลย
มันเป็นหน้าดินสูงเลย
มีแต่มีแต่เราสิเอาเถียงนี่ย้ายขึ้นผู้ได้บัดนี้เนาะ
เลย
เฮือนนี่เนาะเพราะว่าแถวนี้ถ้าเป็นยามนานี่ช่วงที่อยู่บ่ได้ค่ะว่ะ
<laughs> อืมเพราะว่า
ดินช่วงสิบวมหั้นนะ
เดี๋ยวมันมีน้ำแล้วเนาะ
แม่ แม่ แต่ว่าน้ำมันก็บ่หลายมันเป็นนานอนเนาะ
โอ้
น้ำบ่ค่อยอยู่
แม่น
คันบ่ใหญ่เลยต้องป้านคันใหญ่ๆเอา
มันมันเป็นหน้าโน้นแต่มันมันบ่ค่อยอยากอยู่เนาะ
แม่
เพราะว่าไร่นานามันก็มัน
น้ำก็บ่ฮอดนี่ฮอด
บ่เพียง อืม ใครในที่เพิ่นปรับให้นั่นให้แล้ว
เด้อ
ปรับเป็นให้อันนั้นแล้วก็เลย นั่นอยู่ปีนี้เสียนากับอ่าลำยาอีกบ่ปีนี้ก็
บ่
เฮ็ดเอง
เฮ็ดผู้เดียว
เองเนาะ
อืม
เลย
อืมผัวก็มีแหละให้ผัวแล้ว
แต่ว่า แม่นแต่ว่าอาศัยรถนำเพิ่นซื่อๆ
โอ้แบบว่าเฮาเฮ็ดแต่เฮาแต่ว่าเฮายืมรถเพิ่น
อืม
เลย
เพิ่นไถแล้วเฮาจังไปเอามาไถ
เลย
อืม
โอ้ไทยขาดเรียบร้อยแล้วก็
ไปส่งเพิ่นนะ
อืม
ใครอยู่มันใกล้กันเนาะ
เลย
คำว่ามันไกลกันนี่โอ้ยลำบากเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <coughs> เพื่อน เพิ่นคันไกลนี่พวกเพื่อเพิ่นดำแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้แค่นี้มันไกลเลยกะ ให้เพิ่นดำอ่าเพิ่นคาดแล้วไถแล้วคาดแล้วเฮาไปเอามาคาด ได้หนึ่งสองให้เนาะอัน
เลย
เอ๊ะ
น้ำมันเราก็ซื้อใช้สิดอกเด้อ
เลย
<laughs> อ่าพ่อกับหาก้าน เออ
ใครอยู่ยามนี้มันมีการเป็นขนมขนมไปขายเนาะ
พอได้ขายพอได้
เลย
ไปมาแล้วบ่มื้อนี้
เงิน
บ่ได้ไป มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ได้แนวขาย
อืม
อืมแต่ละมื้อนี่ไปขายคู่มื้อบ่
เลย
ขายหยังแต่ละมื้อ
ขายแมงจักจั่นแมงขนุน
เอ
โอ
อ้กระปอม
จักโตแมงจักจั่น
ห้าสิบโตหกสิบพัน
ห้าสิบโตหกสิบพัน
กระปอมก็ได้อยู่บ่
เลย
อืม
บ่ได้เลยกระป๋อมก็มากันโฮมไว้สองยามมือตายจนหมด
โอ้
เอา
<laughs>
โหมมันให้หยัง
อ่า
มันได้บ่หลายมือละโตสองโต
โอ
โอ้้
มันกระเทินเนาะ
บอกกระปอมนี่มันยังหายากเนาะ
แม่น
อืม
พอดีมาได้แมงขนูนสิเนาะ
เด้อ
อืมแมงขนูนแมงจักจั่น
มีขนุนก็ได้อยู่มือสี่ห้าสิบมือก็สามพันก็ไป อืมบ่ได้
<laughs>
โอ้
ซื้อให้ลูก
โอมลูกไป
เลย
ขายอยู่พุ่นได้เนาะกก
เลย
กกอะไรยัง
ทุกว่าว
ทุก จิก
ทุกจิก
กกจิก
เลย
อืม
ทำทางพุ่นเด้
ไก่สมควรปานใด
อืม แสดงว่าได้ขายคู่มือเนาะพอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเนาะ
เลย
พอได้ซื้อปลาแดกไปนัวพี่น้องเอ้ย
อืม
สบู่เบลีฟธนาคารมอยส์เจอไร
เป็นจังได๋ล่ะแซ่บบ่
เด้อ
คืออยากนอนแท้ตานะเฮ้อ
มาก็ตื่นในตื่นแล้วก็อาบน้ำ
<laughs> อาจสิ โอ
เอ้อ
เพิ่นอาจสิตื่นนอน
ตื่นนอนไหม
เนาะ ย้านบ่
ตื่นนอน
อืมบ่ย้าน
บ่เห็นแต่เฮิงเลยเนาะ
อ่า จำ
เออ
บ่เห็นตื่นแล้ว
ลุงบ่ได้แล้ว
บ่ได้ค่อยเข้ามา เพราะว่าคือเว่าเลยเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงปีใหม่กับป้าขายบนเฮือนเฮือนคอยนะ
แม่น แม่น
<laughs>
<laughs> ว่ากูกูกูคนเลย โอ้ยอากาศปีนี้เอ้า
รับต้อนสงกรานต์ปีนี้นะบ่มีหยังหลายมีแต่ความเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังลูก
จะเป็นหวัด
เออคือกันเนาะ
ไปส่งบ่ลูก
ใครอยู่ดอก
เป็นหวัดแล้วอ่ะ
อืมเป็นบ่ใครแน่
เออเออเพิ่นได้เช็ดขี้โมก
อืม
เช็ดน้ำมูกเพิ่น อ่า
<laughs>
กินกิน
อืมกินแล้วบ่ต้องอายดอกเด้อ
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้เหรอ
กินแล้วจ้ะกินขัวไก่
อ่าได้กินกับ
อืม
อืม
ขัวไข่ก็แซ่บเลย
ได้
เฮาเฮาแบบว่าเฮาไล่นี่มาไปขายเฮาก็ซื้อแนวอื่นมากินเนาะ
เลย
คันเฮากินแต่แนวเก่ามันก็บ่แซ่บคือกันนั่นแหล้ว
อืม
กินแต่ตัวเก่าอะ
อืม
มาอัปเดตชีวิตน้องอ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
บ่ได้มาโดนชมควรมาเจ้า
ก็ เพิ่นขึ้นทางซานของทาง
มายามไรก็คือเก่า
เพิ่นขึ้นทางซานเพิ่นก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ญาติแต่ลมเนาะ
แม่น
เพราะว่าสังกะสีเพิ่นก็หัวแน่
แม่นคันดมมาเนี่ยเจ้าไปอยู่ทางไหนลม
ไปอยู่กันเนี่ย
อ๋อคอยว่าบ่ส่งเป็นแต่ญาตินะมันต่ำอยู่
<laughs> ย่านจังกะสี
เรื่องสังกะสี
<laughs> ต่ำ ก็บ่มั่นใจ
เออ แบบญาติสังกะสีปลิวไป
เลย
ปลิวย้ำปลิวตกภูเขาบ่ได้
ถ้าว่าฝนตกแห้งก็อยู่ก็บ่เป็นนี่มันหัว
อืมหัวเบิดเลยบ่
เลยสองสามหม่อง
อ๋อ
แม่นเป็นหูได้วังเขาเจ้าตกจังเล็กตะปูใส่เลย
เออ เพราะว่าข่าวมันมันข่าวมันบ่ละเอียดเนาะ
อ๋อ
เลย
ทางเทื่อเพิ่นตกกับพิษเด้มันเพิ่นก็บ่แม่นสร้างแน่เพิ่นบ่
แม่น มันเป็นไม้เลียนลำซื่อๆนะมันบ่แม่น
แม่นแม่น
ไม้ชีเป็ดแท้
มันบ่แม่นอันไม้เฮามุงคักแน่เนาะ
แม่น
อืมบัดนี้ได้ไปซื้ออันติดมาติดบ่
เลย
ติดได้บ่
มันล้มบ่ได้ขึ้นเมื่อวาน
อ่า
อืม
มันลม
เลย
รอให้อันว่าบ่มีลมสงัดก่อนเนาะ
เลย
คันว่านั่นก็ตอนแดงนกขึ้นติดก็ได้
เลย
เพราะว่า
แดดอ่อนก่อนเนาะ
แม่นตอนช่วงนี้มันยังแดดเด้ ปะโนฮอดฤดูยามฝนมาเลยเนาะมันยากเด้คุมื้อนี้
เลย
ถ้าว่ายามแล้งยังว่ามันบ่มีฝน
<laughs>
อันนี้รถ ห่วย ผ้ามืดมากกับขี้งอได้ทางนี้ ขี้งอหาทางปบเลย
ลมแห้งเมื่อคืนกับปบไปนอน
อืม
ปบไปพุ่นก่อน
ลมแห้งเด้
โอ้บ่ทันได้ฝนตกซ้ำ
เลย
อ้า
<laughs> ญาติก่อนเลย
ย่านท่าเลยทางสะอ้วน โอ้ย พาลูกปบก่อน
คือว่าอยู่น้ำบ้านเขาเฮ็ดหยังบ่ในวัดนะมื้อนี้
โอ้บ่แม่นสินำบ่เอาผ้าลงมาล้างบ่
อืมเอาแต่เก่าเพิ่นคือเอาลงมือมืออันสงกรานต์บ่
เนาะ
อืม
คือมีการคบงันซิดอก
แต่เก่า
อืม
ล้างพระก็คบงันบ่
จังว่า
คล้ายๆน้ำหูได้ยินน้ำหูคือว่าเอาพระขึ้นว่ะ
โอ้จังแม่น
พระขึ้น
เออแบบว่าเพิ่นเอาลงมือสงกรานต์เด้
ยังบ่ได้เอาขึ้นบ่
ยันยังบ่เอา
ยัง
โอ
ขึ้นเนาะ
เพิ่นยังบ่ล้างเด้
เอ้อ
เพิ่น แบบว่าเมื่อวานนี่ก็เพิ่นไปเก็บดอกไม้เด้
อื
ไป
ม
ตบพระอยู่บ้านดงมะกอก
อืม
บัดนี้เพิ่นเอาขึ้นบัดนี้
เลย
ก็มีการคบงัน
มันบ่คือกันกับบ้านเฮาเนาะ
แม่น
เออเอาผ้าขึ้นก็มีการคมงานเอาผ้าลงก็มีการคมงาน โอ้ถือว่าบ้านนี่ม่วนได้เนาะ
<laughs> แม่น
เป็นไง
อืม มายังลูก เอาเห็นว่าจานเพิ่นกลายไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเลย
ไปกี่ใช่อยู่
แต่ แมนเพิ่นมาเพิ่นก็มาแว่อยู่บ่
<laughs>
มามื้อนั้นบ่พอค่อยแต่ก่อน
โอ
โอ้้มาอยู่แต่บ่ค่อยพ่อสะอ้วน
เด้อ
ครับหนึ่ง
ช่วงนี้สะอ้วนไปขายของ
เด้อ
เป็นแม่ค้าได้เพิ่นเดือนนี้นะ
โอ้ไม่ค่าใหญ่ธรรมดา
นี่คือ
ก็บ่อยากสู่พ่อเพิ่นแหละเนาะ
เออ
เด้อ
ไม่ค่าทั้งไกลคือว่าแหละเนาะมันไม่ค่าอยู่ในเฮือน
เออ พอเพิ่นแม่ค้าก็ไปเพิ่นบ่ได้ขี่รถบัดนี้วะ
เด้อย่าง
แม่น
ย่างเนาะ
ย่างมันย่างลัดธงซ้ำบ่
เด้อ
อ่านั่นเต็กเขา
อุ้มไปบ่ลูกอะ
อุ้มไปแข่งแดดไป
ป้า
เพื่อสิฮอดว่าตะจับเมื่อยไป
บ่ได้กั้งคันจ้องบ่
บ่
ป้าตะ มายังลูกฮะ
เวลา มันอุ้ม
เออ
เดี๋ยวนะ
เพิ่นแอบแล้วเพิ่นเป็นหวัดเบิ่งแน่
บ่เคยอยู่ได้เป็นวัด
เออ
น่ะ
เป็นได้เลยเนาะ
เพิ่น เพิ่นย่านลื่นหมู่เฮ้ย
อืม
<laughs> หมู่เป็นได้เลยเพิ่นว่า อืมเอาเอา
<laughs>
ใช่อ้ายได้ลูก
เอาไปลิ้นบอกกันได้ลูก
ฮะ ใช่อ้ายได้
บอกกันเด้อ ไปลิ้นเลย
ไปลิ้นอยู่ไส
ลิ้นเพิ่นยานะ
ใช่ใช่อ้ายนะใช่อ้ายนะ เอ
อืม
อ
บ่เคยอยู่แอมอยู่มดมือ
อืมแอบแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเด้
อ่าหนึ่งมากเอาเพิ่นยาน้อมแล้วเพิ่นก็แอบเลยบ่ได้
ยาแล้วบ่บัดนี้
ยาแล้วแมวออก
เออ
เพิ่นบ่กินข้าวเด้อ
สำพ่อเพิ่นจังบ่อยู่แล้วซะ ถ้าบ่ออกนมกินข้าวอยู่บ่บัดนี้
กินเห็นอะไรลูก
อืม
นี่นี่นี่
แม่เจ้าสิพาไปขายของหยังอีกวันนี้เหรอ
อืม บ่มีจ้ะ
พ่อบ่ได้ไปก้านบ่คืนนี่
บ่ไป
อืม ไปบัดพ่อได้ไปขายไปเมื่อสิบสามพันเนาะ
เด้อ
พ่อได้ซื้อกระต้มขนมลูกแน่ คันมื้อใดหลายๆโชคดีกะห่วยได้หลายอยู่
เอามือกับมดอยู่ เด้อ เอามือกับมดอยู่ทางงานงาน
<laughs> ถามมันได้หน่อยบ่
ขายบ่ได้ เด้อ
เออ ก็ใครกว่าเฮาบ่ได้ซื้อ
เป็น
ใครกว่าบ่แม่นใครกว่าเฮาบ่ได้ขายขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเด้นี่เด้ หึ
แน่เนาะ
แอบแล้วบ่อยู่ขี้มูกย่อยยำแยงอยู่ ตากระเตื้อยเตื้อยอยู่ โอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะทางลูกเพิ่นก็แอบ โดยทางเฮาก็บ่รบกวนเพิ่นหลายดอกเบิ่งน้องอันนี่ก็คือสิ บ่สบายปานใด โดยอ่ะสบายดีก่อนซะลูก
สบายดี
ถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อน
สบายดีด้วย น้ำมือไหม ดูหน้าด้วย
ถูหญ้าก่อน
น้ำมือไหม
นะ
น้ำมือ
เอ
บ๊ายบายเออ
อ เอ อจักความอยู่เนาะ
<laughs>
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนสะอ้วนกะ หัวคันไดเพิ่นกะบันไดกะกายไว้ เตรียมที่ขึ้นอันว่า อัดหูที่มันหัวเนาะ อัดหูที่ว่าอ่าสังกะสีหัวเพราะว่า หัวตามมา เล็กตะปูบอนเพิ่นตกได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝนตกมาอยู่จนบ่ได้เพิ่นว่า เพิ่นก็กล้าเกียม ตอนนี้มันก็แดดๆแน่ พุ่นละตอนแดงๆเพิ่นจังสีอ่า ออกไป ขึ้นไปจิกเนาะเพราะว่าบ่จิกบ่ได้ย่านฝนตกเพิ่นว่า อ่าตั้งแต่เมื่อคืนนี่ลมมา สาวอ้วนก็ยังผู้ปบไปนอนเฮือนยาก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าญาติเนาะ โดยอ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชมแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี